ทีนี้เพลงนี้ก็เริ่มมามีอิทธิพลกับชีวิตนี้ตั้งแต่เด็กแล้วแหละนะครับ
แต่เด็กแต่เด็ก
แล้วทีนี้พอมันเริ่มสะสมสะสมมาเนี่ยมันเริ่มเริ่มเป็นจริงเป็นจังเริ่มคิดที่จะร้องเพลงเนี่ยจริงๆจังๆเลยเมื่อไหร่ครับอา
จริงๆจริงๆแล้วผมไม่ไม่ ไม่คิดจะมาเป็นอาชีพเลยนะ
เอาละครับ
เพราะว่า เพราะว่าสมัย ช่วงเด็กๆเนี่ย คุณพ่อเขาชวนอยู่ตลอด
ชวนไปร้องเพลงเหรอฮะ
ใช่หลังจากท่านที่ร้อง
อืม
อ่าเป็นหมอลำครูท่านก็มาทำวงหมอลำกับ
ครับ
กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของท่านนะในในหมู่บ้านใกล้ๆกันนะครับ ก็ตั้งวงหมอลำกันขึ้นมาเขาก็ไปรับงาน
ในยุคนั้นพอพอจำได้ไหมครับว่าใช้นิยามหรือว่าตั้งชื่อวงว่ายังไงในยุคนั้น
คุณพ่อไปหลายวงเลยนะแต่ละวงที่วงที่อยู่อยู่
อืม
ซึ่งเป็นเป็นเป็นน้องที่สนิทกัน
ครับ
นะครับก็ชื่อพอรุ่งศิลป์
พอรุ่งสิทธิ์
ใช่อยู่บ้านใกล้ๆกันนะ
อืม ครับ
ผมเคยไปเคยไปขึ้นเวทีด้วยครั้งหนึ่ง
อืม อ๋อเห็นอย่างที่ว่าคุณอาว่านะคุณพ่อชวนขึ้นเวทีทำไมตอนนั้นอาไม่ได้คิดจะไปด้วยอะ
โอ้ยผม ผมคนขี้อาย
<laughs>
ผมไม่ค่อยกล้านะขึ้นเวทีไม่กล้าแต่ว่าร้องร้องทั่วไปเนี่ย
ครับ
แอบแอบร้องเนี่ย ได้
อืมอาพอเริ่มรู้ว่าตัวเองนี่ร้องเพลงเป็นเนี่ยตอนนั้นสักประมาณปไหนหรืออายุประมาณเท่าไหร่เนี่ยพอจำภาพนั้นได้ไหมครับ
จริงๆแล้วผมก็เป็นนักร้องประจำโรงเรียนนะ
อ้าวเหรอฮะ
สมัยเรียนหนังสือเป็นปัจจุประถมเป็นนักร้องประจำโรงเรียนคุณครูประจำชั้นจะ
ครับ
คุณครูทั้งโรงเรียนนะท่าน
อืม
ถ้ามีอะไรเขาจะ บังคับเนี่ย
อืม
ภาคบังคับเราก็จำเป็นต้องร้อง
ครับ คือก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็คงอาทางอาเนี่ยก็คงเริ่มหัดร้องเพลงด้วยตัวเองมันเริ่มมี
ใช่ครูภาครักจำจากจากเสียง
อืม
เสียงวิทยุเสียงเทปนี่แหละ
รู้ตัวเลยไหมครับว่าตัวเองเป็นคนร้องเพลงดี
จริงๆ ก็ไม่กล้าบอกว่าร้องดีนะ <laughs> แต่ว่าเป็นคนชอบร้อง
<laughs> ครับ
แต่เป็นคนชอบร้องเลยชอบ เลียนเสียงคนนั้นเลียนเสียงคนนี้
อืมมีศิลปินที่ระดับมนต์แคนเนี่ยเลียนเสียงมาด้วยเหรอครับเนี่ยมีท่านไหนมั่งฮะ
สสมัยนั้นนี่ ร้องเพลงใครก็จะเลียนเสียงคนนั้น
อ๋อให้เหมือนต้นฉบับเลยอย่างงี้พยายามทำให้เหมือน
ใช่ อ่า
ครับ
ก็จะแข่งกันใครใครทำได้เหมือนกว่าก็โอ้ฉันทำเหมือนกว่าจะแข่งกันกับเพื่อนๆนะ
ครับ มีศิลปิน
ก็มีคนที่ร้องเพลงได้อยู่
ครับมีศิลปินท่านไหนมั่งครับที่เพื่อนๆบอกเราว่าอุ้ยเนี่ย
โอ้ เยอะ
โตเฮ็ดร้องคือเลยเองสิอย่างเงี้ย
อ่า ลูกทุ่ง
ครับ
ลูกทุ่งสมัยก่อนนั้น ไม่ว่าจะเป็น เสียงพระพุทธสมัยนั้นเสียงเล็กๆนะอาจารย์อาสดใสร่มโพธิ์ทอง
ครับ อืมอาอุ้ย
อาจารย์สดใสร่มโพธิ์ทอง
เรียกว่าถ้าเกิดว่า
โอ้ อ่ามีหลายท่านเลย
ครับ
ก็อาจารย์สายันอาจารย์ยอดรักนี่ก็เอาหมด
อืม ครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็โอ้ย
<laughs> ก๊อปปี้หมด
ซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะเริ่มรู้แล้วแหละว่าเอาเพื่อนเราคนนี้เนี่ยร้องเพลงเริ่มเป็นแล้วทีนี้ก็ไปเตะตาทางอาจารย์ให้เป็นนักร้องโรงเรียนได้ยังไงเนี่ยครับมันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงนะฮะ
จริงๆแล้ว ทุกทุกครั้งที่มีกิจกรรมผมก็จะโดนบังคับร้องเพลง
ครับ
หรือบางครั้งคุณครูเขาอาจจะใช้วิธีก็ใช้วิธีที่ ทำโทษโดยการไม่ลงไม้เรียว
ครับแต่
เขาร้องเพลงแทน <laughs>
<laughs>
มึงจะไม่เรียวหรือจะร้องเพลง <laughs> ใช่ก่อนร้องเพลงครับ
โอ้ย เออ เป็นเป็นเป็นวิธีการจะเรียกว่าลงโทษหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเป็นว่าให้มาทำอะไรสักอย่างหนึ่งดีกว่านะจะได้ไม่ต้องลงโทษกัน
ครับ เพราะผมเป็นคนที่ขี้เกียจทำการบ้าน
ครับ
<laughs> อันนี้รู้เลยว่าเป็นคนที่ เรียนหนังสือไม่ไม่เอาไหน
อ๋อในส่วน
ขี้เกียจ
ในส่วนของการเรียนนี่ก็คือเป็นคนเรียนได้ได้ได้บ้าง
ได้ครับอ่านออกเขียนได้แต่ไม่ถึงกับเก่ง
เออเราไม่ได้สันทัดด้านนั้น
<laughs> ไม่ได้สนใจ
<laughs> ครับทีนี้สักอ่าผ่านผ่านเวลามาเลยเนี่ย การร้องเพลงกับมนต์แคนแก่นคูนเนี่ยอยู่คู่กันมาถึง อายุ เท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าเอาเป็นว่าเนี่ย
อยู่มาตลอด
อืม
หลังจากที่ อยู่กับบ้านออกจากบ้านจากคุณพ่อคุณแม่มานี่
ครับ
สมัยนั้นก็เรียนจบประถมมา
อืม
จบประถมมาก็ มาหาวิชาชีพให้ตัวเอง
อืม
เพราะเราไม่ได้มีทุนที่จะไปเรียนต่อมัธยมและมหาลัยต่อ
อ๋อหมายถึงหลังจากจบป .หก นี่ก็คือในช่วงนั้นก็คือออกจากบ้านเลย
ออกจากบ้านเลย ไปช่วยคุณพ่อเขาทำพ่อแม่ทำนาบ้างก็ไปไปมาๆนะ
อืม
ก็ถือว่าออกจากบ้านตั้งแต่อายุสิบสาม สิบสี่
ครับ
นะครับก็ ก็อยู่กับเสียงเพลงมาตลอดมาทำงานก็ร้องเพลงตลอด
อ๋ออยู่กับ ไปนาก็ร้องเพลง
ร้อง
กลับมาก็ร้องเพลง
ใช่
ครับแล้วทีนี้ในวันนั้นน่ะในวันที่จบป .หก แล้วรู้ตัวเองว่าจะไม่ได้ต่อมัธยมเนี่ยในวันนั้นน่ะความฝันของอา อยู่บ้านนอก
ครับ
เป็นเด็กด้วยไม่มีทุนด้วยในวันนั้นมีความฝันถึงอนาคตยังไงบ้างครับตอนนั้น
ครับ อนาคต ในความฝันถึงอนาคตในวันนั้นนะ
อืม
ก็ตั้งใจจะมาหาวิชาชีพที่ดี ที่จะเลี้ยงเลี้ยงชีพเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงคุณพ่อคุณแม่ได้ ก็คือ ก็คืออาชีพที่พอมองเห็นคืออาชีพที่ติดตัวมาตั้งแต่เด็ก
นั่นก็คืออาชีพ
อาชีพช่าง
อืม โอ้
ช่างซ่อม
แต่ว่าในส่วนของการเป็นนักร้องเนี่ยมีมีสักแวบไหมครับ
คุณพ่อก็ชวนอยู่ตลอดนะคุณพ่อก็บอกว่า
อืม
ก็ ว่างๆก็มา เป็นพระเอกหมอลำมาหัดลำมาท่องกลอนลำแล้วก็มาลำเรื่องต่อกลอนมา หรืออย่างน้อยๆก็มาร้องช่วยในวงของคุณน้านะครับ
อืม
ที่อยู่บ้านใกล้กันนะ
โอ้ไหนไหน ไม่ได้เรียนต่อแล้วแล้วก็ทำอาชีพเป็นเกษตรกรตอนนั้นเต็มตัวเลย
แต่ผมแต่ผมก็ ครับ
ไม่ไม่ได้ มีความอยากที่จะเข้ามาอยู่ในวงบ้างเหรอครับตอนนั้น
เอ่อ ไม่ไม่เลย
อืม
คือผมขี้อายไง ชอบร้องเพลงแต่แต่ขี้อายแต่รู้ตัวเองว่าคงคงไม่ถนัดหรอก
อืม ครับ
คงไม่ถนัดคิดว่าคงทำไม่ได้หรอก
Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa.